จ้าพี่น้องในประเทศถึงต่างประเทศ มื้อนี้พาพี่น้องมาขุดกะปู มากับพี่สาวพี่น้องพุ้น ขุดอยู่ทางพุ้น ได้บ่ได้ก็มาลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง มาขุดกะปูมันก็พอได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง ยามใดก็ได้ ไปพี่น้องขุดนำกัน โอ้ย คือตื้น สุดด้ามเสียม ตื้นแบบใดเนาะพี่น้องเอ้ย มันคือเลิกคักแท้ ถืกกะดินเหนียวๆ บาด โอ้ย สิจกเอาได้บ่ล่ะนี่ บ่ เอ้ย ดินเหลืองๆ เหนียวๆ บาดนี่ เอา จก จก เออ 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 อุ้ย เจ็บ ได้แล้วพี่น้อง เลิกก็เลิก มันเลิกแฮงเนาะ อุ้ย เลิกคัก คันเลิกแฮงปานนี้มันสิได้พออ่อมพอแกงบ่ ได้พอสองขวยบ่พี่น้อง มันคือเลิกคักแท้ เอ้า เลิกๆ นี่บ่มีกะปูนะ โอ้นี่ โอ้ย ว่าแต่บ่มีติ ได้แล้วพี่น้อง คือฮูน้อยแท้ น้อยก็ขุด ใหญ่ก็ขุดแล้วพี่น้อง ตัวกะปู ส่ำนี่ก็สิได้ปล่อย มันน้อยโพด เห็นบ่น้อพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่น้อ เอ้า กะปูมาใส่ ถึงแล้ว ไปหาอีกพี่น้อง ก้มส่อง ก้มส่อง <laughs> โอ้ย จะแม่นคัก กะปูก็เลิกคัก ถึงแล้วพี่น้อง อ้าปากถ่าอีกต่างหาก ตัวบักใหญ่เลย กะปูเถิก มีโตกะปูบ่ล่ะพี่น้อง ตัวนี้ ทรงคือบ่เป็นตามีแท้ โอ้ หนาม ลม ลมพี่น้อง ลมแฮง อยู่ตามทุ่งตามท่านี่ก็ลม โตแม่ เป็นหยังล่ะคือไอแท้ ฮะ เป็นอะไร ฮะ ถึงแล้ว ไคแน่พี่น้อง มันบ่มีน้ำ หนึ่งตัว ยามเมื่อยมากก็บ่ค่อยปากดอกพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ที่ติดตาม โอ้ย เป็นหยัง ฮูน้อยบ่ โอ้ น้อยแฮงพี่น้อง น้อยก็บ่ขุด กะปู
กะปูน้อย
กะปูน้อยก็เอาไปดอง ใส่ตำบักหุ่ง เสียง
ว่าแม่น
โอ้ย ฮูสุดๆ โอ้ย เอาขึ้นมาพอแฮง
นี่บาดนี้
เอาถิ่มอีก โอ้ พี่น้อง โตกะปู
โอ้
โอ้ น้อยคัก
น้อยคักพุ้น
ป๊าด กะปูใหญ่กว่าตัวนี้
โอ้ย นั่น ส่ำพอดีเป็นสาวหั่นล่ะ
ส่ำนั่นจะพอดีตัวแม่ ตัวแม่อย่างดี
กะปู ส้มฮูกะปูติละพี่น้อง
<laughs>
ฮูนั่นใหญ่ซะเหลือเกิน
ฮูบักใหญ่ โตน้อย
ๆ แต่เบิ่งเด้อ ตัวนี้สิใหญ่ปานใด ฮูว่าแม่นหลุมกบใหญ่พุ้นแล้วนี่ กบก็กบเฒ่า
แม่นกบอยู่บ่
บ่ สมมุติว่า คันแม่นกบนะ
กบคือสิเลิกคักเนาะ
โอ้ย คิดอันนี้มันก็สุดแขนสุดขาพุ้นละนี่ จ้อย
โอ้ย สับดังปัวโลด
ปวดเลย ตัวนี้กะปูหยัง เดี๋ยวสิส้ม เออ ตัวนี้ไข่แน่
ปาด
นั่น
ปาด ปาด ตัวแม่อย่างดี
แม่ลูกผู้ ผู้
ผู้บ่ ตัวเถิก
แม่ แม่
แม่ แม่ เอาไปใส่ถัง พอละ
พอแล้ว
พอดี
ดีดอก
นี่ละ พลอยๆ ใส่ตำบักหุ่ง
สาสำหน่อย ก็บ่เห็นตก เจ้ากะปูอยู่ละละ คนละหูเลย ตัวนี้กะปูใหญ่เลย
โอ้ย ตัวใหญ่
ปูแม่
ใส่ถัง
แม่สาว
จะไปสาว ดอกไม้สีม่วงๆ หลายๆ ค่ะ โอ้ย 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 เสียงดังปวดปวดเลย
แม่แล่ ตัวใหญ่
พี่น้อง ฮูกะปู ใกล้ๆ กันเลย
ใช่แล้วกะปู สุดแล้ว
พูน
ฮะ
พูน เฮ้ย นั่นมันไปอยู่นั่น
โอ้ย
โอ้ย กะปูแหละ
ตา พี่น้องเอ้ย ตา
บักเล็กบ่
หิน
สับอีกซะเนาะ สับกะปูอีก เคลียร์ถิ่มออกมาอีกซะ
เคลียร์กะปูขึ้นก็บ่เห็นหุงพี่น้องเอ้ย ตาใหญ่ของนี่
ตัวใหญ่อีก
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะคะ
ตัวเถิก
ตัวแรก ขุดม่วนสำนักเนาะ
ขุดม่วนมันดินทราย
เอาตัวนี้ก่อน ตัวน้อย เอาว่ามันผีกะปู
ปาด
เคลียร์กะปูขึ้นมา บ่รู้เรื่องเลย ตานี่ เอ้ย ขี้ดินทราย ขุดม่วนขนาด ไอ้บุหูมัน น่ะ บ่เห็นฮูกะปูได้เท่าสุดละ
แม่นไปทางไหน
ฮะ แล้วฮูมันลงมานี่ลงหัน
แต่ขุดม่วนอีหลีแล้วเนาะ แต่ขุดม่วนแฮงพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว เห็นตัวมันแล้ว ฮอดจังได คือถอยไปถอยไปใส่กะปู นั่น เห็นตัวมันแล้ว
ใส่มัน
ตัวบักใหญ่
ปูแหละ
ตัวบักใหญ่เลย มันใกล้สิฮอดตัว
จักว่า
คือสิลึกเนาะ
เลย
ลึกแฮงบ่
ลึกแฮงว่ะ แล้วหมอเป็ดมานำแล้วลุง
<laughs> ส่องคือหาบักหอยเดือ เขาหาบักหอยเดือ เห็นเขาหาบักหอยเดือ เห็นแต่เขาเอาแบตเตอรี่ส่อง
โอ้ บ่ใหญ่
โอ้ย ฮูบักใหญ่โตนี่เนาะ ยังอีกฮูหนึ่งพี่น้อง บ่ทันฮอดอีก
บ่
ป๊าด
เลิกคักเลิกแน่
สู้ อ้าว สู้สู้
ขุดกะปูบ่ถึง เขาว่าคนหายโดน ฉะนั้นก็ต้องขุดให้มันถึง
ป่านนี้ล่ะ
โอ้ย คือสับแฮงแต่บาด
ขาดครึ่งแล้วเนาะ
แท้แน่นอน แล้วคิดขวดๆ มันลง อ๋อ บ่ถึงอีก แล่นลงไปอีก
แปลว่าบ่ทันขาด ยังแล่นไปได้อยู่
เออ สับทีละหน่อยดอก เฮาขุดทีละ
โอ้ย เสียงสับ สับอีกแล้ว
บ่ ไอ้มันถึงมา กระดองแตก กระดองแตกเบิดละ ตัวส่ำนี้นะ บักเลิกนี่
เลิกคักเนาะ
เออ
โอ้ย สับอีกเลย
ตัวก็ตื่นแท้
ตื่นก็ว่ามันตื่น ตัวนี้เลิกบ่วะ สับดังผวดอีก
บ่เป็นหยัง สับจังไหน
เสียงกะปูในคุดังขวดขวด ลงไปหั่น
คุย
โอ้ย เสียงลมดัง มื้อแลงอาบน้ำได้บ่น้อพี่น้อง มื้อแลงหนาวอีกแล้วนี่ แต่เดี๋ยวนี้ยังหนาวเหรอ
มาที่นี่ก็อาบ
เมือฮอดนี่ก็อาบเลย
เดี๋ยวสิเบิ่งตัวกัน มีตัวนั้นจักหน่อย เอา หาอยู่หากิน
ลางมื้อก็ไปเอาปลาขอน ลางมื้อก็ไปมาขุดปูพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ ลางมื้อก็ไปเอาหน่อไม้มาแกงหน่อไม้ ไปเอาแหนงหน่อไม้สำหรับพี่น้อง หน่อไม้ก็เซาออกแล้วล่ะ ว้า ฮอดละ ฮอดแล้วเด้ ฮอดแล้วเด้ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
โอ้
นี่ฮอดขี้กระเดือก ใช่ว่าฮอด
น่ะ เห็นบ่
ยัง ไปอีก
ใช่แล้ว มันบ่มีหูนี่
โอ้ย ทางเทิงขึ้นไปนั่น
มันคือเป็นแนวนี่
เนาะ มันสิขึ้นไปเฮ็ดแป้ว
โอ้ย
<laughs> ซั่นตั๊ว มันขึ้นไปจั่งซั้น ยังสิว่ามันสุดหู มันบ่สุด
โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง ไอ้หูคือใหญ่แท้ พูดถึงแล้วบาดนั่น
เออ ตัวบักใหญ่เลย
นี่ ตัว
นั่น
กะปูแหล่ ใช่ โอ้ย คือมาหูหน่อยพี่น้อง หูคือแบบหูไปบาดนี้
เลิกๆ หน่อยๆ
โอ้ย บ่ต้องถ่ายดอก คือเลิกคือหน่อยเห็นมันเลย ถ่ายอยู่บ่ สิพูดให้ชม
ยับออกก่อน ย่านถืกด้ามเสียม
ยับออกไป ให้รู้พี่รู้น้องเลย
<laughs> ด้ามเสียมถืกหัวนี่บ่ได้ผัวนำเพิ่นน่ะ แม่นบ่ <laughs> สร้างเว้าเอา
ด้ามเสียมบ่มีน้องเลย ยับให้ใกล้ที่สุด ไม่ ลูกหนึ่ง ตัวเล็กเท่ากะปู เนี่ย
อยากหัวเด้พี่น้อง
ลูกบักเลิกหนึ่ง ตัวเล็กเท่ากะปู
จะแม่นเพิ่นคัก
มันบ่แม่นแล้วนี่ หูกะปู
มันแวบๆ บ่
เออ
พิสูจน์ พิสูจน์
สูตรควายเป็นไงหนึ่งคู่คือแนวนี่
อ้าว ขุดไป
บ่แม่นหูกะปูหรอก
แม่นบ่
ขุดแล้ว
ซื่อๆ อ๋อ สร้างเป็น
<laughs>
ปูก็ได้พอได้อ่อมได้แกงอยู่พี่น้อง งั้นก็สิจบคลิปส่ำนี้ละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิป พ้อกันใหม่โอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
พ้อกันใหม่มื้ออื่นไปหาเห็ด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ้อกันใหม่โอกาสหน้าพี่น้อง ว่าสิพาไปหาหยัง
หาเห็ด
หาเห็ดบ่
เห็ดขอนก็ออกแล้วพี่น้อง
เห็ดขอนหือเห็ดบดหือเห็ดลมล่ะพี่น้อง ได้ยินแต่เพิ่นว่ามันออก สิไปส่องเบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย